ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นวันบันทึกเสียง แต่ว่าการพูดวันนี้ จะเป็นการพูดในรายการวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ทั้งนี้ก็เพราะว่าตอนเช้ามืดตอนตีสี่ ของวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยสิบสอง ตื่นขึ้นจากนอนเวลาตีสองเศษ เวลานั้นเป็นเวลาเจริญกรรมฐานในตอนดึก เป็นประจำวัน แต่ก็ต้องว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทมีเรื่องแปลกที่ต้องคิด เพราะว่าไม่ทันจะลืมตา พอมีความรู้สึกตัวขึ้น ก็เห็นภาพพระองค์หนึ่ง ลอยอยู่บนอากาศ แต่การลอยของท่านไม่ใช่อยู่ในท่ายืนหรือว่าท่าเดินหรือท่านั่ง เป็นการลอยในท่านอน รูปร่างอ้วนๆลักษณะ สูงต่ำประมาณกลางคน เป็นลักษณะท้วมผิวเนื้อสองสี ก็พิจารณาดูว่าพระองค์นี้เป็นใคร ตามความรู้สึกมีว่าพระองค์นี้เคยรู้จักกันมาก่อน และเป็นคนที่เคยสืบเนื่องกันมาในชาตินี้ แต่มองเท่าไรก็ไม่เห็นหน้า เพราะมีหน้าผ้าคลุมหน้าคลุมทั้งตัว ก็จึงไม่รู้ว่าท่านองค์นี้เป็นใคร ลักษณะการนอนบรรดาท่านพุทธบริษัทตามความรู้สึกบอกว่าเวลานี้พระองค์นั้นตายไปแล้ว แล้วก็เป็นการตายสดสดร้อนๆไม่นานนักอาจจะไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมง นี่พูดถึงตามความรู้สึกของนิมิตที่ปรากฏ ถ้าจะถามว่าเวลานั้นเจริญกรรมฐานหรือยัง ก็ต้องตอบว่าคำว่ากรรมฐาน การใช้ภาวนาก่อนหลับอันนี้ใช้เป็นปกติ พิจารณาก็ดีภาวนาก็ตามเวลาก่อนหลับทำเสมอ แต่เวลาหลับบรรดาท่านพุทธบริษัท ท่านถือว่าเป็นการทรงอารมณ์ในสมาธิกองนั้น แต่ถ้าว่าเวลาตื่นขึ้นมาเวลานั้นยังไม่ทันภาวนา แค่มีความรู้สึกตัว แต่จิตมีความรู้สึกว่ารับรู้ลมหายใจเข้าออก นิมิตก็เกิด ถ้าจะถามว่าเป็นการใช้ทิพยานใช่ไหมก็ต้องตอบว่าไม่ใช่ ภาพนี้เป็นภาพที่แสดงให้เห็นเองไม่สามารถจะบังคับได้ ฉะนั้นเมื่อภาพนี้มีผ้าคลุมศีรษะคลุมตลอดตัวเรียกคลุมผ้า จึงไม่สามารถจะบังคับให้เปิดผ้าได้ ถ้าเป็นทิพยญาณก็สามารถจะบังคับให้เปิดผ้าได้ ในเมื่ออยากจะรู้ชื่อพระองค์นี้ ความรู้สึกก็ไม่ยอมบอกว่ามีความว่าชื่ออะไร แต่เมื่อมีความต้องการชื่อเข้าจริงๆก็มีเสียงผู้ชายกับเสียงผู้หญิง ดังมาจากในอากาศ ผู้ชายบอกชื่อพ่อผู้หญิงบอกชื่อแม่ แต่ว่าผู้หญิงเป็นลักษณะคนบางๆผิวขาว ลักษณะสดทรงดี ผู้ชายก็เป็นคนรูปร่างค่อนข้างใหญ่ ลักษณะผิวเนื้อสองสีค่อนข้างขาว ลักษณะท้วม ท่านบอกว่าพระองค์นี้มีพ่อชื่อนี้ และผู้หญิงบอกว่าพระองค์นี้มีแม่ชื่อนี้ อาตมาไม่รู้แม้แต่ชื่อท่านผู้ตาย ยังจะไปรู้ชื่อพ่อแม่จะเพื่อประโยชน์อะไรก็จึงไม่มีการสนใจ ว่าพ่อแม่ชื่ออะไรนั่นเป็นเรื่องของพ่อของแม่แล้วก็ไม่อยากจะจำเวลานี้ก็จำไม่ได้ อยากจะรู้ชื่อของพระนี้ นึกเท่าไรต้องการเท่าไรก็ไม่สามารถจะรู้ได้จึงคิดว่าไม่รู้ก็แล้วไป จึงมาคิดในใจว่าพระองค์นี้ตายแล้วหรือยัง เวลานั้นก็ปรากฏภาพพระขึ้นสามองค์ พระสามองค์เป็นพระที่มีความสำคัญบรรดาท่านพุทธบริษัทจะเป็นพระอะไรมั่งก็ไม่ขอบอก ลอยอยู่หน้าพระนี้แสดงว่าก่อนที่พระจะตาย พระองค์นี้จะเห็นภาพ พระสามองค์นี้ลอยอยู่เบื้องหน้า เวลานั้นก็มีความชื่นใจว่าลักษณะอย่างนี้ถ้าเกิดขึ้น ก็ไม่มีความจำเป็นต้องถามว่าพระองค์นี้ตายแล้วมีสุขหรือมีทุกข์ ในการที่เห็นพระบรรดาท่านพุทธบริษัทแต่การบอกถึงความสุขโดยตรง ฉะนั้นพระองค์นี้อย่างต่ำก็ไปสวรรค์ ถ้าจิตใจมีความมั่นคงก็ไปพรหมโลก ถ้าเวลานั้นเวลาที่ใกล้จะตายถ้าร่างจิตใจไม่นิยมร่างกายก็ไปนิพพาน เรื่องนิพพานในบรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นของไม่หนักนักสำหรับคนที่มีความเข้าใจ อาตมาก็ย่อมมาพูดเรื่องนี้อีกแล้วในหนังสือเล่มเดียวกัน ก็มีพระองค์หนึ่งท่านมาด่าบอกว่าอาตมาไม่ไม่เข้าถึงนิพพาน ตายแล้วต้องไปอบายภูมิแต่เวลานี้มันยังไม่ตายเนี่ย ในเมื่อมันยังไม่ตายก็ไปนิพพานกันก่อน เวลาตายแล้วมันจะไปไหนก็ช่างมันไปไร ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทจะไปจะไปติดใจเรื่องพระด่าเลยไม่มีความสำคัญ ที่พระพุทธเจ้ากล่าวว่านัตถิโลเกียนิธิโต คนไม่ถูกด่าไม่ถูกว่าไม่ถูกนินทาไม่มีเลยในโลกเป็นของธรรมดา แต่ว่าพระอรหันต์ก็ไม่ด่ากัน ในเมื่อภาพนั้นยังลอยชัดลืมตาก็เห็นหลับตาก็เห็น อย่าคิดว่าภาพนี้เห็นเฉพาะหลับตาเนี่ยแล้วก็อย่าลืมว่าไม่ใช่ภาพจากทิพยญาณ เป็นภาพที่แสดงให้ปรากฏ เวลานั้นก็มีความรู้สึกอยู่อย่างหนึ่งว่าพระองค์นี้ ท่านจะไปสู่สุคติขั้นไหน หรือว่าไปสู่ทุคติถ้าไปสู่ทุคติก็แสดงว่าแสดงว่าตำราผิด ยังนึกถึงลุงทั้งสอง พอนึกถึงท่านลุงท่านก็มาท่านไม่มาเฉพาะสององค์ เวลานั้นปรากฏมาเต็มไปหมดโตเยอะแยะมากมาย ก็นึกในใจว่าพระองค์นี้มีบุญจริงๆนะ เวลาเขาตายของท่านมีเทวดามีพรหมสนใจ ยังถามลุงว่าพระองค์นี้นะเคยมีบาปไหม ตั้งแต่เกิดมาเคยทำบาปอกุศลไหม ลุงท่านก็ตอบว่าคนที่เกิดมาในโลก จะไม่เคยทำบาปเลยนี่หาแสนยาก เกือบจะกล่าวได้ว่าไม่มีใครเลยในโลกที่ไม่เคยทำบาป การฆ่าบีบมดให้ตายก็บาปบี้ยุงให้ตายก็บาป การด่าเขาก็บาปนินทาเขาก็บาปมันบาปไปหมด การพูดปดมดเท็จก็บาปการดื่มสุราเมรัยก็บาปรักคนที่เขาไม่รักอนุญาตเขาไม่อนุญาตให้ก็บาป ถือของที่บุคคลอื่นไม่ให้มาเป็นของตนโดยไม่ชอบธรรมก็บาป ท่านบอกว่าคำว่าบาปย่อมมีแก่คนทุกคน ก็ถามท่านบอกว่าถ้าอย่างนั้น พระองค์นี้ถ้ามีบาปเวลานี้ไปสวรรค์ไปสู่สุคติและทุคติ ท่านก็ตอบตรงๆว่าเวลานี้ไปสู่สุคติ แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทคำว่าสุคติหมายถึงสวรรค์ก็ได้พรหมโลกก็ได้นิพพานก็ได้ อาตมาก็ถามท่านต่อไปว่าไปสู่สุคติขั้นไหน ท่านบอกให้แต่บรรดาท่านพุทธบริษัทไม่ควรจะพูด มีเสียงหนึ่งก้องเข้ามาบอกไม่ควรจะพูด ในเมื่อมีเสียงก้องเข้ามาขณะพูดว่าไม่ควรจะพูดก็ขอไม่พูด ถือว่าถ้ามีความสุขแล้วก็ใช้ได้ ต่อไปก็ถามได้บอกว่ากรรมที่เป็นที่น่าข้องใจของพระองค์นี้มีอะไรบ้าง ท่านบอกว่าตัวท่านเองก่อนจะตายท่านมีความกังวลอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือปริงานต่างๆบางครั้ง เขาทำงานเพื่ออะไรเขาจะสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างเจดีย์สร้างศาลาการประเรียนสร้างวัด สร้างอะไรก็ตาม แต่ว่าท่านไปในงานคนเขาถวายทานขายถวายปัจจัยกับวัดด้วย แล้วก็มาแวะถวายให้ท่านอีก ในการนี้ท่านมีความข้องใจอยู่เล็กน้อยคิดว่าเป็นกิจที่ไม่สมควรที่เรานำมาไว้ของเรา น่าจะถวายไว้วัดนั้น แต่ก็สิ่งนั้นทำไปแล้ว ก็ถามว่าถ้าอาการอย่างนั้นเป็นอาการบาปหรือไม่บาป เขาถวายให้ท่าน วัดประกาศโฆษณาว่าจะสร้างโบสถ์สร้างศาลาการเรียนสร้างอะไรต่ออะไรก็ตาม แต่เขาถวายวัดแล้วก็มาแวะถวายให้ท่านด้วย ท่านลุงก็บอกว่าการถวายให้ก็ถือสิทธิ์ว่าเป็น เป็นทรัพย์สินส่วนตัว เขาตั้งใจถวายเป็นส่วนตัวจัดว่าเป็นบาปไม่ได้ แต่เรื่องน่าข้องใจมีอยู่นิดเดียว ว่าจิตดวงนี้มีกังวลใกล้โลภะ ถึงแม้ว่าจะไม่เป็นบาป ก็น่าจะเสียสละมอบหมายไว้กับวัดนั้นเป็นเพื่อเป็นบุญกุศล เป็นการสร้างเจริญศรัทธาแก่บรรดาท่านพุทธบริษัทให้สร้างความปลื้มใจ แต่นี่บางครั้งท่านเผลอไปนำมาวัดด้วย อันนี้ไม่เป็นปัจจัยเกิดในอบายภูมิ แต่เป็นอุปสรรคขัดข้องนิดหนึ่งที่การที่จะไปนิพพาน จึงถามท่านว่ามีอารมณ์หนักไหมท่านบอกว่าไม่หนัก ก็รวมความว่าเรื่องพระองค์นี้บรรดาท่านพุทธบริษัทประหลาดจริงๆที่อยู่ก็ลอยเห็น ต่อมาในตอนเช้าเวลาประมาณโมงเศษ มีเจ้าหน้าที่เอาโทรเลขไปส่งให้ ในโทรเลขนั้นบอกว่าหลวงพ่อมหาทองปอน วัดม่อนธาตุจังหวัดอุตรดิตถ์ มรณภาพเมื่อวันที่สิบสามมกราคมสองพันห้าร้อยสามสิบสอง ท่านที่โทรเลขมาที่ว่ากระแส ก็เลยนึกในใจว่าโอ้โถพระองค์นี้ไม่ใช่ใครคือพระมหาทองปอนนั่นเอง พระมหาทองปอนนี่ความจริงท่านไม่ใช่ลูกศิษย์อาตมาโดยตรง แต่ว่าท่านยอมรับนับถือถือว่าเป็นครูบาอาจารย์ของท่าน อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์เหมือนกัน แต่ถ้าว่า ขึ้นชื่อว่ากฎของกรรมที่เป็นอกุศลต่างๆก็ยังมองไม่เห็น ฉะนั้นเจตนาของท่านดีเคยเป็นเจ้าหน้าอำเภอ องค์นี้ถ้าจำไม่ผิด นี่จะเป็นปริญญาหกประโยค และได้ปริญญาปริญญาทางพุทธศาสนา ดูว่าจะเป็นด็อกเตอร์มาจากอินเดีย ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วต่อมาก็มาเป็นเจ้าหน้าอำเภอที่อำเภอที่จังหวัดสุโขทัยถ้าจำไม่ผิดก็เป็นศรีสัชนาลัย ต่อมาก็ลาออกจากเจ้าหน้าอำเภอมาอยู่อิสระอย่างนี้ก็ถือว่าต้องการวิเวกก็เป็นความดี ฉะนั้นเมื่อรับโทรเลขนี้แล้วอาตมาเองอยากจะไปก็ไปไม่ไหวกำลังป่วยหนัก อาการทางท้องเครียดมากได้ได้ส่งใจไปช่วยอรบรรดาท่านพุทธบริษัท ก็รวมความว่าพระที่มันลอยให้เห็นคือพระมหาทองปอน พระมหาทองปอนนี่ก่อนที่จะดับชีพเห็นพระสามองค์ลอยอยู่เบื้องบน จิตใจก็จดจ่อจับอยู่ที่พระสามองค์นั้นอย่างนี้เป็นอารมณ์ของมหากุศล ท่านบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ท่านมหาทองปอนจะไปไหนนั่นมันเป็นเรื่องของท่านเป็นความดีที่ท่านทำไว้แล้ว ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จงพากันรักษาความดีที่มีไว้แล้วเหมือนเกลือรักษาความเค็ม ต่อที่ไปก็มาคุยเรื่องวิชาการ วิชาความรู้ที่ฝึกให้บรรดาท่านพุทธบริษัท มันมีการนับเนื่องในสองหมวดของกรรมฐาน คือวิชาสามและอภิญญาหก ท่านฟังให้ดีนะวิชาสามนั้นมีสามอย่างคือหนึ่งทิพจักขุญาณ สองปุพเพนิวาสานุติญาณ สามอาสวัคยญาณ ถ้าพูดเป็นภาษาไทยก็คือว่าหนึ่งมีจิตใจเป็นทิพย์คล้ายตาทิพย์ สองปุพเพนิวาสานุติญาณระลึกชาติได้โดยไม่จำกัด และก็สามอาสวัคยญาณทำกิเลสให้สิ้นไป ถ้าถึงพระโสดาสกิทาคานาคารหันอย่างใดอย่างหนึ่งก็ถือว่าเป็นวิชาสาม ถ้าหากว่ายังไม่ถึงพระโสดาบันขึ้นไปก็ถือว่าได้สองในวิชาสาม คือได้ทิพยญาณกับปุพเพนิวาสานุติญาณ แล้วก็สำหรับอภิญญาหกมีอย่างนี้คืออิทธิวิธิ และแสดงฤทธิ์ได้หนึ่งแสดงฤทธิ์ได้ สองมีทิพโสตญาณมีจิตเป็นทิพย์ เหมือนกับมีหูเป็นทิพย์ สามรู้จักกำหนดรู้ใจคนอื่น สี่ระลึกชาติได้ไม่จำกัด ห้าได้ตาทิพย์โสญาณ หูเป็นทิพย์ทิพโสตญาณนะ แต่ห้าได้ทิพย์ญาณคือตาเป็นทิพย์ แล้วหกรู้จักทำอาสวะให้สิ้นไป เมื่อมาพิจารณาจากกรรมฐานที่ฝึกให้แก่บรรดาท่านพุทธบริษัท เห็นว่าท่านที่ได้อย่างต่ำ จะเป็นผู้ได้จากสองในวิชาสาม คืออันดับแรกจะฝึกทิพยานให้เกิดก่อน สามารถเห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นพรหมโลกเห็นนั้นเห็นอะไรได้ตามชอบใจ ตามความรู้สึกของจิต แล้วสองปุพเพนิวาสานุสติญาณ สามารถระลึกชาติได้โดยไม่จำกัด ทั้งสองอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าทำให้คล่อง จะถือว่าทุกคนมีความคล่องสองในวิชาสาม ท่านยังอยู่ในหมวดของวิชาสามจำให้ดีนะ แต่ทุกคนที่ทำได้แล้วอย่าทิ้งจะต้องทำให้คล่องจริงๆฝึกฝนทุกวันอย่าทิ้ง คือแต่เช้ามืดครั้งหนึ่งก่อนหลับครั้งหนึ่งเอาจิตใจจับกรรมฐานที่พึงได้ คำว่าทิพยานถ้าทิ้งได้สองสามวันจะเฝือ ในการรู้จากจิตที่เรียกว่าทิพยานจงอย่ารู้เองเฉยๆให้ถามตรงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าจะมีคนเขาค้านบอกว่าพระพุทธเจ้าท่านนิพพานไปแล้วถามที่ไหน ก็ตั้งใจถามเถอะแม้จะเป็นพุทธนิมิตก็ได้ ให้เห็นว่าเป็นพระพุทธเจ้าเราก็ถาม แต่มีความรู้สึกว่าคำตอบเป็นยังไงจำไว้จำไว้จำไว้ว่าอย่างนั้นคือไม่ใช่ผิดถูกแน่อย่าสงสัย แต่ก่อนที่จะนึกถามพระพุทธเจ้าให้ตั้งใจทำจิตใจให้สะอาดจากนิวรณ์ห้าประการก่อน นิวรณ์ห้าก็คือหนึ่งความรักในระหว่างเพศ สองความโกรธหรือความพยาบาทสามความง่วง สี่จิตฟุ้งซ่าน ห้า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  สามสามจิตฟุ้งซ่านสี่ความ ขอโทษเอาใหม่นะหนึ่งความรักในระหว่างเพศสองความโกรธหรือความพยาบาทสามสามความง่วงสี่จิตฟุ้งซ่านห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ ทั้งห้าอย่างนี้อย่าให้มีในจิตของบรรดาเป็นพุทธบริษัทเฉพาะเวลานั้น เมื่อจิตสะอาดจากนิวรณ์แล้วจับภาพพระพุทธเจ้าภาวนาจับลมหายใจเข้าออกสักประเดี๋ยวหนึ่ง พอจิตเป็นสุขละภาวนาละลมหายใจเข้าออกก็จิตจับภาพทันที อย่างนี้จิตสะอาดจะรู้อะไรได้ทุกอย่าง ก็ได้มาการฝึกจริงๆมันมากกว่านั้น ก็มาดูหมวดของปัญญา ว่าท่านที่ฝึกไปได้แล้วมีอะไรบ้างในหมวดของปัญญาที่ท่านได้แล้ว หนึ่งแสดงฤทธิ์ได้การแสดงฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศทางกายนี้ไม่ได้ฝึกให้ ถ้าถามว่าครูผู้ฝึกทำได้ไหมก็ต้องตอบว่าทำไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรจึงแม้ว่าท่านที่ทำได้แล้วก็ต้องทำไม่ได้ แต่อาตมาเองนะทำไม่ได้จริงๆนะ ไม่ใช่ทำได้แล้วบอกว่าทำไม่ได้ ก็ต้องถือบอกว่าทำไม่ได้จริงๆการแสดงฤทธิ์เหาะเหินในอากาศด้วยกายไม่ได้ แต่ฝึกฤทธิ์ทางใจไว้ให้ที่เรียกว่ามโนยิทธิ คำว่ามโนมยิทธิแปลว่าผู้มีฤทธิ์ทางใจ นั่นหมายความว่านำเอาใจหรืออธิสมานกายกายภายใน ไปสวรรค์ก็ได้ไปพรหมโลกก็ได้แต่เวลานั้นจิตสะอาดไปนิพพานก็ได้ หรือว่าถ้าหากว่าจะต้องการไปนรกไปแดนเปรตสุรกายสัตว์เดรัจฉานก็ได้ นั่นเป็นฤทธิ์ทางใจจริงๆแล้วก็ใช้ได้ผลเหมือนกับฤทธิ์ทางกาย ฤทธิ์ทางกายถ้ากายป่วยไข้ไม่สบายจะมีอาการเครียด ถ้าใช้ฤทธิ์ทางใจร่างกายจะเป็นยังไงก็ช่างใจใช้ได้เสมอร่างกายจะเพลียลุกไปขึ้นก็ไม่เป็นไรใจไปได้ เรียกว่าการใช้ฤทธิ์แม้แต่ทางใจก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของปัญญาหก นี่การแสดงฤทธิ์ได้ทางใจก็เป็นครึ่งหนึ่งของการแสดงฤทธิ์เต็มอัตราของปัญญาหกเป็นส่วนหนึ่ง เป็นข้อที่หนึ่ง สองทิพโสตญาณ ในหนังสือได้เขียนว่าทิพโสตหูทิพย์ความจริงต้องใช้คำว่าทิพโสตญาณ มีความรู้จากประสาทหูคล้ายหูทิพย์ นั่นก็หมายความว่าถ้าต้องการได้ยินเสียง จะเป็นเสียงคนเสียงสัตว์เสียงภูตผีปีศาจเสียงเทวดาเสียงพรหมและเสียงท่านที่อยู่สูงกว่านั้น เราต้องการจะรู้เมื่อไหร่ก็รู้ได้ ไม่ใช่ประสาทหูทิพย์ถ้าประสาทหูทิพย์ที่มันจมไม่ลง เสียงคนเสียงสัตว์ในป่าในโลกนี้มันดังไม่ขาดสาย ถ้ามีประสาทหูเป็นทิพย์มันจะได้ยินหมดแต่ได้ยินไม่รู้เรื่องอะไรก็ต่างประสานเสียงกัน แทรกเข้ามาก็กลายเป็นหูดื้อไป ความจริงต้องเรียกว่าทิพโสตญาณมีความรู้สึกทางใจใช้ทางหู เหมือนกับหูทิพย์ และได้เสียงที่ใครเขาพูดไว้ตั้งแต่เมื่อไร จะว่าจะเป็นการแรมปีแรมกลับ เป็นแสนแสนกลับแปรสงไขยกลับก็ตาม เขาพูดไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ถ้าต้องการจะทราบเสียงนั้นจะทราบเสียงทันที ว่าท่านผู้ไหนพูดยังไงท่านผู้ตอบท่านผู้ตอบตอบยังไงท่านผู้ถามถามว่ายังไงเป็นต้น เสียงคนเสียงเทวดาเสียงเทวดาเสียงผีก็ทราบหมด อย่างนี้เขาเรียกว่าหูยาวต้องการจะรู้ก็รู้ วันนี้ถ้าหาใช้ประสาทหูจะได้ใช้ญาณทางหูได้ก็ถือว่าได้อีกหนึ่งในปัญญาหก แต่ทุกคนฝึกแล้วต้องทำให้คล่อง ต่อไปก็รู้จักกำหนดใจคนอื่น ที่เรียกว่าเจโตปริยญาณ คำว่าเจโตปริยญาณรู้กันรู้จิตใจกันรู้รู้จักใจคนอื่น คือเขานึกอย่างไงเขามีสุขหรือเขามีทุกข์ เขามีความรู้สึกเป็นยังไงเราสามารถทราบ ไม่ต้องเดาทางสีหน้าไม่ต้องเดาทางอาการตัวการรู้สึกอย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัท เป็นความรู้สึกที่ไม่หนักคือไม่ต้องรู้จักหน้ากันเลย เป็นแต่เพียงได้ยินที่ว่าท่านผู้นั้นอยู่ที่นั่น เราอยากจะทราบว่าท่านผู้นั้นมีความสุขและมีความทุกข์ มีความเป็นอยู่อย่างไง จิตใจมีความรู้สึกไงเราก็จะรู้ ท่านผู้นั้นเป็นผู้ได้ฌานโลกีขั้นไหนเราก็ทราบ เป็นพระอริยเจ้าขั้นไหนเราก็ทราบ ในการที่จะรู้การที่จะทราบจริงๆบรรดาท่านพุทธบริษัทเพื่อให้แม่นยำจริงๆให้ถามตรงพระพุทธเจ้า ก็ขอพูดอีกครั้งหนึ่งจะมีคนค้านว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วถามใคร อย่าลืมว่าพระพุทธเจ้าท่านไม่ได้สูญไปจากโลก ทั้งสามโลกเนี่ยพรหมโลกเทวโลกมนุษยโลกพระพุทธเจ้าไม่ได้สูญไปด้วย ใครยังนึกถึงท่านพระพุทธเจ้ายังอยู่นั่นคือวิชาความรู้ ให้นึกถึงพระพุทธเจ้าจะปรากฏเป็นภาพพุทธนิมิตเกิดขึ้น ภาพพุทธนิมิตนั้นจะเป็นองค์ทั้งและนิมิตก็ตามก็ถือว่าเป็นพระพุทธเจ้าก็แล้วกันให้ทูลถามโดยตรง ถ้ารับคำตอบแบบไหนเชื่อแบบนั้นทันทีจะไม่ผิด ไม่ว่าใครทั้งหมดอย่างนี้ไม่ต้องไปขออนุญาตเพื่อรู้ แล้วต่อไปก็ปุพเพนิวาสานุญาณชาติได้นี่ก็เป็นปัญญา ก็เลยชาติที่ต้องฝึกในสม่ำเสมอวิธีฝึกไม่ต้องเรียนลำดับ คือเรียนลำดับชาติหนึ่งสองสามถอยลงไปนี่เหนื่อยมาก ต้องการรู้ชาติไหนเป็นอะไรนึกถึงภาพนั้นถ้าได้ดีถามตรงพระพุทธเจ้าก็ขอเห็นภาพด้วยอันนี้ไม่ยาก ถ้าใช้วิธีถามพระพุทธเจ้าแล้วก็ถ้าเห็นขอเห็นภาพอันนี้ไม่มีการผิด แล้วต่อไปก็ทิพทิพจักขุญาณตาทิพย์ จะมีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์อันนี้ไม่ยาก อย่างทิพยญาณนี้ใครอยู่ที่ไหนต้องการจะทราบลักษณะเป็นยังไงรู้หมด ถ้าหากจะให้ชัดจริงๆอย่าลืมถามพระพุทธเจ้าอีกทีทุกอย่างอย่าลืมทิ้งอย่าลืมเพราะทดลองมาแล้ว ถ้าต้องการรู้ด้วยตนเองนี่บางทีมันก็พลาด ผิดได้พลาดได้บางทีผิดไม่มากพลาดไม่มากแต่มันก็ผิด ถ้าก็ยังมีผิดมีถูกถ้าถามตรงพระพุทธเจ้าไม่มีผิด หกอาสวัคยญาณทำกิเลสให้สิ้นไป ทำกิเลสให้สิ้นเป็นขั้นกิเลสให้สิ้นขั้นพระโสดาขั้นพระสกิทาคาขั้นนาคาขั้นอรหันต์ ถือว่าตั้งแต่พระโสดาบันก็ที่ว่าถึงอภิญญาหกแล้วอรบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาเหลือหนึ่งนาทีเศษ วันนี้ก็มาพูดกันถึงเรื่องมรณานุสติกรรมฐาน ก็บังเอิญการบังเอิญที่พระมหาทั้งปอนท่านมรณภาพ แล้วก็มาลอยให้เห็น อย่าแล้วก็ญาติโยมพุทธบริษัทจงอย่าอย่าคิดนะว่าใครตายที่ไหนแต่มารู้ทั้งนั้นไม่จริงนะ ถ้าเขาไม่มาให้เห็นก็ไม่เห็นเขาไม่มาให้รู้ก็ไม่รู้ อย่าไปคิดว่าทุกคนถ้าตายแล้วไปอยู่ที่ไหนอาตมาต้องรู้ทั้งหมดอันนี้ไม่ถูกต้อง อาตมาจะไม่ใช้ญาณไม่ใช้ฌานที่จะพึงมีถ้ามีอยู่ ก็ไม่ใช้อย่างนี้เพื่อรู้เพราะมีกังวล แม้แต่ตัวเองก็ป่วยไข้ไม่สบายอย่างหนักเวลานี้ห่วงตัวมาก ไม่อยู่ห่วงเพื่ออยู่ห่วงเพื่อตายเกรงว่าถ้าตายไม่ได้สติมันจะแย่ก็คุมควบคุมกำลังใจ เพราะป่วยหนักพระมหาทั้งปอนท่านเกิดที่หลังท่านก็ตายไปแล้ว อาตมาแก่กว่าคิดว่าไม่ช้าก็คงตาย เพราะเรื่องความตายนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทจัดว่าเป็นมรณานุสติกรรมฐาน เป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงอย่าลืม จงอย่าลืมคิดว่าชีวิตนี้มันต้องตาย เมื่อคิดอย่างนี้แล้วบรรดาท่านพุทธบริษัทหลายก็ยังรวบรวมทำความดีหนึ่งมีการให้ทานไว้เป็นปกติ สองรักษาศีลไว้เป็นปกติ สามเจริญภาวนาเท่าที่กำลังใจจะพึงทำได้จิตใจจับพระพุทธรูป ไว้เป็นกำลังใจหรือจับพระพระสงฆ์เป็นกำลังใจ นึกถึงทานกองบานบุญกุศลที่ทำไว้อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อตายจะไม่สิ้นหวังคือจะพบจะได้ถึงซึ่งความดี อรบรรดาท่านพุทธบริษัทเวลาหรือไม่ถึงครึ่งวินาทีขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี